กราบสบายดีและสวัสดีเนาะพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุทุกคนบ่ว่าสิอยู่ในประเทศ และก็ต่างประเทศพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ก็ อ่ามื้อนี้บ่เตียงได้ผ่านมาทางบ้านนายจ้อยเนาะพี่น้องเนาะ ก็เลยสิแวะมาถามข่าวถามข่าว เรื่องสำมะโนพี่น้องเอ้ย ยังบ่จบบ่สิ้นเนาะอ่าทางแม่ไพฑูรย์เพิ่นก็อยากฮู้ว่าซั่นแล้วล่ะบ่หรือว่าจังใดพี่น้องเอ้ยบ่อยากส่งลูกแล้วเข้าโรงร่ำโรงเรียนนั่นแหละเนาะ อ่าสบายดีอาจอย
เจ้าสบายดี
ว้ายนี่ได้บ่ได้ใช้เสื้อใช้แพรด้วยบ่เดี๋ยวนี้
แล้วก็มาแต่หากินนะ
บ่ มาแต่หาหยังอะน่ะ
ไปสอนเนี่ย
อืมโดย โอ้ยอึบ มืดแต่เนาะเอาสบายดีสบายดีเอ้ยโอ้ย
เจ้าสบายดีเจ้าเจ้าเบา
เอ้าบักง่ายไปใส่
ไปใส่เบสเพิ่นขุดขี้เดือนไปใส่เบส
ไปใส่เบ็ด
ใส่เบ็ดเบ็ดหยังอะน่ะ
เออ เบสป่า
เบ็ดปลาเบ็ด
อ๋
มาจะไปวิทย์บางบ่เฮิงเนี่ย
กบแล้วไปกี้นี่
อ
หลายหลังกันไป
โดยโดยโดยใส่เบ็ดใส่ก้างก็เป็นเนาะ
เออ
โอ
บ่มีกิ้นแหละก็ไปแหละ
หมู่ชวนเด้ก็ไปเออน้ำมัน
อืม
ยาก
โดย อ้าวพี่น้องเอ้ย
อันน่ะ
เดี๋ยวเอามาหนีไม้เนี่ยอึบ อืมโอเค อ่าไปแล้วบ่สัมมนกสัมมโนเฮา
อันนั้นเด้อเพิ่นหัวหน้าเพิ่นให้ เร่งหัวข้อยก็เลย
อื
เบรกไว้ก่อนเพราะว่าข้อยก็ขออนุญาตเพิ่นหลายเที่ยวเลยเนาะ
ม โดยโดยโดย
เกรงใจเพิ่นก็เลย
จะคิดหัวแน่
ตัดสินใจ
เฮ็ดเฮ็ดหัวให้หัวหน้าแน่
งัวเข้าทางนั้น
อืม
เพิ่นว่า
อันอันนี้อันลานน้อยนี่ ไปฝากอยู่นี่มันยังทันได้อันใช้สัมมโนก็ได้ที่เนาะหรือว่าแนวใดไปฝากต้องใช้เด้เนาะ
ก็ใช่แหละ
อันนี้ข้อยก็บ่ฮู้รายละเอียด
โอเคโอเคเดี๋ยวเราสิไปถามให้บ่ยากดอก
ได้บ่าว
ลักน้ำมันข่อยลงแล้วมันถ่าแต่ตะปูน้ำเพิ่นมันจันทร์
อื
สิตอกน้ำแล้วแล้วก็เพราะว่าก็สิพากันไปเว้ากับเพิ่นแล้วเด้ว่ามันข่อยก็มีเวียกสิเฮ็ดเงินก็ไปปะไว้นำผู้แล
ม อืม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  ยังเล็กตะปู
บ่กล้าถือไว้เอง
อ๋อยังเล็กตะปูชื่อเดี๋ยวนี้
ยังผากไว้น้ำเพิ่นเงินน่ะไปใช้ไป
ยังเล็กตะปู
อื
ยังดอก <laughs> ยังเล็กตะปูบ่ถ่าเล็กตะปูบ่าว
ม อืม
ตอกน้ำติดกับลักใหม่แล้วก็แล้ว
งัว
อ
เลย
เขาด้านนี้
ืม
เพราะว่าบ่เฮ็ดหยังในสวนก็บ่ได้มันแบบสั้นนะ
อืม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 
เจ้าได้เพิ่นสิว่าห้วยเขาจะเฮ็ดไปสิตามอำเภอใจคือบ่ไปอยู่ในเฮือนเพิ่นห้วยก็สิฆ่ากันหมดแล้วเนาะ
อืมบ่นั่นแหละเฮา
บ่ก็เกรงใจ
เฮาเฮาเป็น
เกรงใจเพิ่นมันดา
เฮาเป็นลูกน้องเพิ่นก็
น่าเอาเป็นลูกน้องเพิ่น
นั่นแหละยังว่า
อันนั่นแหละอยู่
จะมาคอยก็จะโทรบอกเจ้าโอ้ย
ความ ความเกรงใจอยากส่งรถพ่อกับอันนี้เอามา
บ่ได้โทร
อื
หึงแล้วจังได๋เฮาก็ต้องเอาพื้นฐานไว้
ม
ว่าก็บอกเชื่อว่าไปฝากไว้ด้วยจ่อยเงินตัวเพิ่นมอบให้ไปเฮ็ดสำมะโนนี่ปะไว้ก็บ่กล้า
ก่อน ก็เรื่อง โทรส่งโทรศัพท์ว่าสิโทรบอกบ่าวก็บ่มีดอกตายเบิด
ถือ
อืม
จัง
แล้วก็
โทรศัพท์
หน่อยบัดเฮาก็สิลงใช้เฮาบ่มีเด้
โทรศัพท์ก็ตายอึกกระทึกเนาะ
เออได้
โอ
ยาบ่ทัน้ใช้ดอกบ่มีก็เชื่อว่าแล้วทั่วบ่ดีก็
โดย
เอาซัม
สิโทรบอกบ่าวก็สิยืมหัวหน้าเพิ่นแล้วโทร
เอาซัมมโนมาจังสิโทรบอกเจ้า
โดย
มันจังสิแบบชั้นโลด
โดย อืม
ถ้าตอกแต่น้ำนี่แหละ
มีแต่ว่า พังเบิ่งเพิ่นว่าวันจันทร์นั่นงบเหล็กตะปูมาก็สิได้ตอกตะปูในระหว่างจุดงัวเข้านั่นซะก่อน
อื
สิ
ม
แล้วบัดนี้คันว่าอะมันเบิดหม้องงัวเข้าแล้วก็
ขอไปสักคนละบาท
ข้อยก็จังสิไปได้
โดย
มันแนวนั้น
เกี่ยวข้ามกันโอเค
โดยโดย อยากดูแลทั้งสวนแหน่อิหยังแหน่เนาะ
แม่นบ่าวเอ้ยเพราะว่า
ให้ไปเวียกจังโตอะไรเพิ่นก็เว้าบ่าว
เออแม่นอยู่แม่นอยู่อือ
เฮาอยู่น้ำเพิ่นเฮาก็ต้อง
เฮามีแต่ไปหลายผัด ปะก็เกรงใจเพิ่
เข้าตาม
เข้าใจ
นยัน
ออกออก
อยู่
ว่า
ตามประตูแหละ
บางเทื่อเพิ่นก็บ่เว้าเนาะ
อื ม
แต่ว่าเพิ่นเว้าซ้ำนี้ก็ว่าข้อยอยากให้เฮ็ดหัว
แม่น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 
เฮาก็คิดเอาแล้วว่าอะ
เพิ่นก็บ่เว้าตรงเลยเนาะเพิ่นก็ย้านเฮาเสียใจผู้ใหญ่แหละเนาะ
อื ม
ข้อยก็ตื่นๆแน่
<laughs>
<laughs> ก็เลยเฮ็ดให้เพิ่น
เออบ่เป็นหยังบ่เป็นหยังอ่า
บ่าวเอ้ยข้อยก็คิดอยู่บ่าวต้องคล้องแท้
แต่ว่า โดย
ปูอยู่ทางบ้านเพิ่นก็คล้องรถ
อ่า
เพิ่นก็ของรถเพิ่น
เพิ่นเนาะเอามาใช้
โดยโดย
จำเป็นและโทรศัพท์ก็บ่ได้โทรบอกก็ย้อนว่ามันตายแล้ว
อ่า เจ้าเจ้า อ่า
เจ้าเจ้าเจ้า
อ่าลางเทื่อเราก็สิแวะมาเยี่ยมมายามอยู่ดอก
เพราะว่า
แม่น
ตอกน้ำนี่
อ่า
ขอขอบบุญขอบคุณบ่าวยัง
มันง่ายสิมีน้ำมือสองมือถูกจัก
มีใจมาจอบมาซ่อมเบิ่งกะ
โดย
ความใส่มุกใส่ใจของบ่าวข้อยก็เชื่อถืออยู่ว่า
<laughs>
แน่นอนเติบ
โดย
ถ้าคือเห็นสับซึ่งอยู่ในครอบครัว
เงินน่ะยังครบบ่ได้แตะ
อื
<laughs> บ่กล้าแตะแต่ว่าไปฝากนะเพิ่น
ม อืม
เพราะว่าจุข่อยก็บ่กล้าถือเองนะบ่าวแบบเฮายามเฮา
อืม
มัน
มีบัดจะลงเปิ้นมาใช้ซะบัดสิมันก็สิขาดไปอีก
มันหลายแนวเพราะว่าบางเทื่อเฮาเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ก็หลงๆลืมๆมันก็บ่ได้
อืม
หาสิไปอีทุอีถูดไป
อืมบ่เป็นหยัง
แถวนี้น่ะมันตีนไว้มือไว้น่ะหลาย
บัดไปก็จังสิไปเอาน้ำเพิ่นแบบนี้
แม้แต่ข้าวแต่น้ำได้หลายก็ยังไปฝากคนไว้
อื
ข่อยลงเขตผากเขตไว้
ม
ไหน
ยามบ่าวมาให้เท่าใดก็ได้ได้
เดี๋ยวนี้อั่น
เอาไว้พอแต่ได้มา
ข้าวน้ำมีกินอยู่บ่นึ่ง นึ่งข้าวนึ่งน้ำแล้ว
เข้าก็คือว่าแหละ
ก็คือว่าแล้วเบาเอ้ยข้อยก็ได้
อืม
บ่ได้ตัวได้อำจุบเจ้าได้ยามใดก็คือตัว
อืม
นี่ข้อยก็ซ้ำ
ฝากไว้น้ำเขตช้ำ
อื
ซ้ำท้ายก็มาหนึ่ง
ม
ลูกก็
แล้ว
ข้าวเฮาให้มื้อนั้นน่ะบ่
แม่นเบิดเบิดตัวสองอันนั่นแหละ
โอ้ มาตั้งเจ้านั่นตลอดแต่สิอายเจ้านำบ่อยากกล้าสิว่า
ก็บ่อยากเว้าแต่ว่ามันหากเป็นความจริงแหละคันสิเว้าก็ไปตัวบ่าว
อา อืมบ่เป็นหยังกินกินข้าวกิน
เอา
เอ้ย
น้ำได้ตอนแลงมื้อนี้
กินเลย
กินแล้ว
อื
อูกุ้ง
มได้หยังกินมื้อนี้
มาแต่ไปสอนเนี่ย
ไปสอนก็พ่อเพิ่นแล้วก็อูกุ้ง
อืมส่วนกุ้งบ่
โดย
เจ้าเจ้าไปสอน
ส่วนกุ้งส่วนนี่
กุ้งสอนซิวหากินไปตาม
อื
ข้าวสิบโลเป็นหนึ่งจุดติ๊บจุดติ๊บเด็กน้อยกำลังกินเนาะลูกคอย
ม อืมกินหลายเด็กน้อยกำลังกินช้ำบ่เป็นหยังบ่เป็นหยัง
ว่าโอ้ย
เออมามามาเอามาเอาใหม่มา
ว่าซั่นว่าซี่
ไม่ล่ะมา
คือว่าอะไรบ่าว
มาลงมา
อืม
ข้าวซ้ำตลอดยังว่า
<laughs> บ่เป็นหยัง
ซ้ำเหล่าเข้าเหล่าน้ำแหละบ่าวเอ้ยบ่แม่นว่าเว้าดอกสาธุ
อืม
เจ้ามาตอนนั้น
บุญคุณผู้อุดหนุนก็ได้ เบิ่งลูก ดีบ่าวเด้อเงิดคือวิถัง
บ่ ดีใจอยู่บ่ เอ้ยคือบ่เว้านำบ่าวได้ซะเบิ่งมาพี่ มาพี่ขี้อายแท้เบิ่งจะเข้าอยู่บ่โรงเรียน ฮะ
อยากเข้า
คือจ้อยแท้เบิ่งหาเบิ่งหาป๊า
เล่นในบ่าว
บ่กินข้าวกินน้ำอยู่บ่นี่
เข้าเพลหาก็มากินนี่
อืม
จะเบ็ดน้ำอ้ายเลย
อืมไปไปขึ้นเอาไปล่ะไป
ขึ้นมาลูก
อืมนี่ขนมนี่ถือเอา
โอ้รถบ้าวแล้วไปไปก่อนหน่อยเลย
อืม
แม่นเบิดเบาๆหรือนี่ได้
แม่นเอาเบิดนั่นแหละเอาเบิดนั่นแหละมีมาใครเคยนั่นแหละ เออไปกิน โอ้
มึงแน่บ่าวน่ะมาตอนผู้ชาย
ยบ่ เบิ่งฮะเออให้กลัวให้กลัวพลังน้อยไปไปถือเอาล่ะไป
พลังน้อยเลยแล้วแต่ที่นั่น
อืม
เราแปลกอะ
อืม เนาะบ่คือคนลาวคนหยังเนาะคือคนต่างพลอกพะเลประเทศ
แนวทุกข่อย
คือใจดีไอ้พระแขก
<laughs> คืออินโดอินเดียไป
โดย
โอ้เป็นไปเลย
ไผกระท่วงได้ผู้นี้นะกลัวหมู่ได้แต่หมู่เบิดผู้คนในครอบครัวนี่
อืม อืม
แล้วเป็นคน
บ่คือคนลาวคนหยัง
บ่ได้
เออ
ไผกระท่วงว่าแม่นลูกชุมเจ้าอยู่บ่โย
เออ ไปลักลูกเขามาเลี้ยงไปจักบ่ติ อืม
จงก็จะว่าว่า ข่อยไปนอนไปแขกบ่ชัดถูกว่าความชั่วความยากมันบ่คือหมู่อีนี่ฮะ
อืม อืม อืมบ่คือหมู่
บ่คือบ่
อืม
อืม
ญาติพี่น้องบ่มีไผคือเล่า
อืม
ก็คือคนไทยอินเดียไปว่าซั่นผู้ใดก็เว้า
แต่ว่า
มักกินอยู่บ่หมี่มักอยู่บ่นี่เนาะต้มหมี่
โอ้ยบ่ว่า
เบิดในหัน
บ่ได้เว้า
กินกับข้าว
นั่นแหละชิ้นหมูละบ่าวซื้อมาฝากโลนึงพอได้ปิ้งกินกับข้าวเด้อ อย่าว่ามันจ่อยบ่แล้วบ่ได้กินไปซั่งพุ
เรื่อง
โอ้
ไปน้ำอา
ยพี่น้องเอ้ย
ไปเล่น
หลายเล่นที่เล่น
ลิ้นลาย
หมู่
อืม
แม่เอ้ย
หมู่
เอาไปเล่นมันพูดกันเด้อบ่มีหมู่แล้วก็ไปแล้ว
อืม
หมู่นะเบิด
ลิ้นลายกินข้าวกินน้ำนำแน่
เบิดบ้าน
หมู่ก็เข้าโรงเรียน
เออตั้งใจบัดนี้ตั้งมกตั้งใจแล้วบ่าวจะพาไปฝากเข้าโรงร่ำโรงเรียน
อืม บ่าวแล้วจะไปแต่ว่าแม่ถ่าแต่ปูเล่งเอาแล้ว
เออ โดย
นี่คือได้มาแบบนี้กับบางส่วนเนี่ยไปผากสะก้อนนี่
หากไว้อีแล้วเคยน่ะ
ฝากไว้
พูนอยู่ลุ่มเขตพู
อื
บ่ว่าแต่ข่อยได้เบาเอ้ย
น้ำหัวหน้าเพิ่นอยู่เขตได้บ่าว
ม
บ่ว่าแต่ข่อยได้เรื่องนี่ถือกันหอบส่วน
เมื่อบ่าว
อืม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 
คือกันบ่ทุกคน
มันโอ้
เพ้อบ่ได้ เฮาก็บ่เห็นเฮาก็บ่ฮู้มีฮู้แต่ผู้บ่หวังดีแหละ
ขันมีร้ายผัดแห้งกลายเป็นว่าที่พึ่งพาของคนแปลกหน้าไปตามมาเรื่อย
อืม
ผากนำหัวหน้าหัวตาเพิ่นบ่อยู่เขตพุ่นเด้แต่เงินแต่คำก็ก็ยังผากนำเพิ่น บ่ได้กล้าสิถือไว้เอง
อืม มันมันเฮาอยู่แบบนี้มันเปลี่ยวเนาะย้านนะคือ
เปรี้ยว
เปรี้ยวอีกอย่างหนึ่งอ่ะข่อยฮับมากอ่ะมีหลายคนที่ต้องฮู้
ว่าหั้นแหละ อื ม
แม่นว่าว่า
แม่นแม่นแม่น
ข่อยนี่ต้องเอาออกจากตัวเองทันทีถ้าว่า
อืม
บ่ทันได้ใช้
ที่เฮามาถ่ายคลิปถ่ายหยังนี่ก็เพิ่นเบิ่งในคลิปเห็นนี่ก็เนาะ
โอ้ยเพิ่นเห็นแล้ว
แค่นั้น
ฮ้ายอ่ะก็ดีแล้วแหละไปฝากไว้นำผู้ใหญ่เพิ่นก็ได้ดอกบ่ยากดอก
ฝากไว้นำผู้ใหญ่เพิ่นบ่กล้าถือ
ผาก
อืม
เองบ่าวเอ้ย
มองเชื่อมุกเชื่อใจนั่นแหละ
อืมๆๆๆโดยโดยโดย
ที่สำคัญก็ อนาคตของลูกก็แม่น
แม่นแม่น
บัดสิไปเวียกไปงานจั่งสิไปเอานำเพิ่น
ทุกข์กับยากก็หากินไปตามภาษาเคยหามานี่แหละ
อืม
อีกส่วนหนึ่งก็
แม่น
แยกแยกเอาไว้
ช่องมาก็เฮาบ่มีบัดอยากเอามาใช้หวยมันก็สิบินไปอีกแหละ
อืม อืมบ่เป็นหยังมีแต่ว่าเรื่องข้าวน้ำก็กินก็นี่แหละ
โดย
เจ้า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 
ไข่กับหมี่ต้มกินไปก่อน
จะว่า
เจ
เนาะ
ผากนำผู้ใหญ่เพิ่
้า
ตามอ่า
นแหละ
กะ
จักสิเฮ็ดจั่งใดคือว่า
ดีมุกดีใจ ปีนี้ทั้งปีซ้ำว่า
<laughs>
แห้งของบ่าวหามาให้กินกันแม่นบ่าวเอ้ย
บ่เป็นหยังบ่เป็นหยังก็อันนี้ก็เป็นเงินของแม่ไพฑูรย์เพิ่นแหละ
เจ้าสิก็จะเห็น
เจ้า
ผู้ผู้ผู้ที่เพิ่น
อยู่ดอกบ่าวสมโนนะ <laughs> อา
เอ่อผู้ที่เพิ่นนั่นน่ะช่วยชูเจ้ามาตลอด
โดย
ก็คือตลอดเลยผู้ใหญ่ใจดี
แม่น
โดย
เพิ่นเป็นเงินเพิ่นฝากเราไว้หั้นแหละเราก็
อันนั้น
โดย
ก็แม่น
ซื้อมาให้เนาะ
กับผู้นำมา
โดย
อืม
ก็คือเจ้าเนาะก็แบบว่าทั้งพุ่นทั้งพี่และก็คือเห็น
โดยโดยโดย แม่นลางเทื่อบางส่วนเงินเพิ่นเบิดก็เอาเงินเรานี่แหละซื้อให้ก็
โดย
ก็มีคือกันเออก็เฮ็ดได้ก็ช่วยกัน
โอ้ แนวนั้นเนาะโอ้ยเนาะ จังแม่นชาติเนาะอะจังใดก็
เออโดย
ขอขอบบุญขอบคุณแนะนำคุณแม่ไพฑูรย์ก็ได้ที่ว่า
โดยโดย อ่าแม่ไพฑูรย์เพิ่นเนาะนบมือด้วยล่ะขอบใจเพิ่นดูนบมือนบ
เออ
ใจเด้
มืออ้าวขอบใจเพิ่นแห
อ
ขอขอบบุญขอบคุณนำคุณแม่ไพฑูรย์เนาะที่ว่าเพิ่นมีจิตใจเอื้อเฟื้อเพื่อแผ่
น่เด้อ อืม โดย
ขอให้เพิ่นอยู่ดีมีแฮงนั่นแหละบ่มีหยังว่า
ความดูแลที่ว่าโอ้ย กินใส่มากอะปีนี้เกือบทั้งปีก็ว่าแม่น
โดยโดย
อยู่ดีมีแห้งมาหลายเติบ ผู้ข้าพร้อมด้วยครอบครัวทุกคนนี่แหละ
<laughs> โดย
มีความดีมุกดีใจมาโดยตลอดที่เพิ่นเบิ่งแย่งแบบบ่ปะบ่วาง
โดย โดย
บางครั้งก็ก็คิดอยู่ว่าโอ้ยเพิ่นก็คงสิ ปล่อยมือนะครับแต่ยังมีเห็นมาโดยตลอดคนอื่นนะ
อืม <laughs> โดย
เขาเว้าว่าจังสันจังซี่ก็อย่าเขา
บ่เป็นหยังก็มีแต่ว่า
ดีใจซาบซึ้ง
เอ่อ โดยยึดมั่นในความดีเราเดี๋ยวเพิ่นก็สิเห็นเองดอกจักมื้อหนึ่งเนาะ
แม่น
เออของเพิ่นแหละอยู่ดีมีแฮงไง
อา โดยโดยโดย
นั่นแหละ
ซ้ำลูกซ้ำหลานของเพิ่นที่ว่าอยู่
โดยแม่นแม่น
ซ้ำคนในครอบครัวของเพิ่นก็ว่าแม่น
แม่นสักหน่อยเจ้าก็สิเห็นหน้าเพิ่น
อี
อยากสิเห็น
แม่นเพิ่นสิลงมาเองเลย
อยากเห็นแต่แท้บ่าวเอ้ยจะแม่นอยากเห็น
เดือนสิบเอ็ด สิบเอ็ดนั่นเดือนสิบสองลาวเราพู้นแหละ
อืม
แต่ว่าเว้าตอนนี้ก็ขนลุกขนพองเว้าถึง
เพิ่นสิ โดย อ่าเพิ่นสิลงมา
ผู้ค่ะ
เพิ่น
เยี่ยมมายาม
เออ
ด้วยตนเองเลย
สาธุ
สาธุเห็นแน่แต่จะเป็นมนตา
โด โดย
อยากเห็นแต่แท้บ่าว
อยากเห็นเพิ่นอยู่บ่
<laughs> อยากเห็นนั่นแหละ
อยากเห็น เพิ่นคือจังว่าคน
<laughs>
เออ
ที่ว่า
จะมาจิตใจเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่นะเพิ่นเอ็นดูแบบ
โดยโดยโดย
คือชุมข่อยแหละครอบครัวนี่
อืม
บ่ตายก็นำเพิ่นว่าซั่นซะ
โดย
ขอเพิ่นอยู่ดีมีแฮงบ่าวบ่ได้มีหยังหลาย
คันอันนั้นก็
อืม
เออ
มีแต่ว่าเราก็เฮ็ดหน้าที่เราดีที่สุดเต็มที่หั้นแหละเดี๋ยวเพิ่นมื้อใดมื้อหนึ่งเพิ่นสิลงมายามเรานี่แหละสิพาเพิ่นมา
เออ โดย บ่มื้อใดมื้อหนึ่งข้อยก็สิเออ ให้เพิ่น
เจ้า
อา
เห็นสิ่งที่เพิ่นนั่นอยากให้เฮ็ดในคุมื้อ
เจ้า
โดยโดยโดย
นี้ก็ บ่ได้เว้าหยังหลายบ่าวบ่จักแนวเว้า
อา อืมก็แต่ว่าเราเป็นคนรู้ผู้ดียังมีหลายสิ่งหลายอย่างอยู่ที่เพิ่นสิ
อืม
แม่น
มองเห็นและเพิ่นสิช่วยเหลือแต่เจ้าเนาะ
บางครั้งนะหมู่ก็เว้าแนวนั้นนี่
เจ้าเจ้า
อา
ทุกข้อยก็บ่ได้สนดอก
ขอให้เป็นคนดีแค่นั้นแหละพอ
คนอื่นๆเนาะก็แม่นอยู่เขาก็
อา
อิจฉาตาฮ้อนเห็นเฮาลำบากแบบใดผัดมาได้แบบนี้ <laughs> บางคนก็อิจฉาก็อย่าเขาเขาเว้าแนวใดก็ได้
อืม อื ม โดยแล้วแต่เขามันน่ะมันคนหลายคนมันก็มีหลายแบบ
เป็นอ่า
ร้อยคนก็ร้อยความคิดมันไปห้ามกันบ่ได้ดอกก็แล้วแต่
ยุแยงตะแคงรั่วเฮาเป็นว่าซั่นจั่งซี้ก็หลายบ่าวเอ้ยเขาเว้า
เป็นเป็นศัตรู
เอ่อ
ซุข้อย
อีกฝ่ายหนึ่ง
เหยียบย่ำซุข้อยโอ้ยข้อยก็บ่
แม่น
อ่าบ่ให้
ได้สนไผดอกบ่าว
<laughs>
ถือสา
เออบ่ต้องถือสาเพิ่
บ่ให้ถือสา
อืมข้อยบ่ถือสาก็อย่าเขาน่ะ
นบ่เป็นหยัง อ่าเนาะเพิ่นจะเว้าแนวใดเราก็เรื่องของเพิ่นดอกอันนั้นน่ะ
บาง
หมู่ข้อยก็ทำมาหากินแต่หมู่ข้อยเนี่ยไปได้ก็เกณฑ์หาไปกินไป
อืม เดี๋ยว
นั่นแหละเบา
อืมเอาในนั้นแหละสกลับป่าได้อบัดนี้เด้อ
เจ้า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 
อ้าว
โดย
อ่า
ๆๆ
ค่ำมืดแล้ว
เจ้าอ่า
อ้าวสบายดี
เอาอยู่ดีมีแฮงเอ้ย
ขอขอบขอบใจสบายดีเบาเอ้ย
โดยสบายดี
โอ้มาค่ำเลยนะบ่าวเจ้า
ค่ำค่ำค่ำเพื่อนเราไปหลายหม้องหลายบ่อน
เจ้า
โดย
อ่ามีหลายหม้องหลายบ่อนไปโดยโดย
อ้าวอยู่ดีมีแฮงบ่าวเอ้ย
เวียกไปเวียก
เอาเก็บไว้
อา
นี่ได้
แล้วแล้วคือว่าพุ่นแหละบ่าวเอ้ย
<laughs> โดย
อืม
ไปพี่น้องเอ้ยกลับก่อนบัดนี้
อยู่ดีมีแฮงโอ้ย เจ้าบ่ทันได้เมียบ่บ่าวเฮ้อแต่นิสัยดีแหละ
อืม โอเคพ่อแม่พี่น้องเอ้ยบ่เตียงก็สิขอตัวเดินทางกลับก่อนก็พอดีแวะมาเยี่ยมมายามถามข่าวเบิ่งราวเรื่องอ่าสำมะโนเนาะอ่าก็ยังทันได้แล้วพี่น้องเอ้ยอ่าเพิ่นทันได้ไปหัวหน้าก็เร่งให้เฮ็ดรั้วให้งัวเข้าแล้วก็ขีนใจบ่ได้สิไปก็ต้องเป็นลูกน้องเพิ่นเนาะต้องให้รอให้หัวหน้าเพิ่นอนุญาตอีกก่อนว่าซั่นก็เอาพังไปอีกพี่น้องเอ้ยเนาะแต่จั่งใดก็บ่เตียงก็สิเร่งรัดให้ทางน้องสองคนเพิ่นน้องดงหรือว่าน้องเสือเนาะไปเข้าโรงร่ำโรงเรียนก่อนพี่น้องเอ้ยถ้าจั่งใดก็สิไปฝากเพิ่นก่อนเนาะสำมะโนมานำหลังก็จั่งว่ากันพี่น้องเอ้ยเอาสำหรับมื้อนี้บ่เตียงก็ต้องขอขอบคุญขอบคุณทางแม่ไพฑูรย์เพิ่นที่ได้ช่วยเหลือทางครอบครัวอ้ายจ้อยโดยตลอดมาพี่น้องเอ้ยเนาะขอให้เจ้าอยู่ดีมีแรงสุขภาพร่างกายแข็งแรงปราศจากโรคภัยไข้เจ็บทั้งปวงเด้อแม่ให้มาส่ำใดก็ขอให้กลับคืนหาแม่ร้อยเท่าพันเท่าสาธุเนาะเอาสำหรับมื้อนี้บ่เตียงก็ขอตัวลาลงก่อนพี่น้องเอ้ยค่อยค่ำลงแลงแล้วก็ต้องขอขอบคุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้องเบิดทุกผู้ทุกคนที่เข้ามาติดตามรับชมคลิปจนจบแล้วก็บ่ค่อยข้ามโฆษณาพี่น้องเอ้ยสำหรับมื้อนี้บ่เตียงขอกล่าวคำว่าสำบายดีพี่น้องเบิดทุกผู้ทุกคนนะพี่น้อง